ปั้นเกรียนให้เป็นเซียน EP นี้ขอเสนอ
สูตรแทงบอลแบบ Kick off
เป็นยังไงครับ EP นี้
หลายคนถามเฮ้ย Kick off อะไรวะ Kick off ภาษาชาวบ้านหรือภาษากูเนี่ยเรียกกับเพื่อนเนี่ยก็คือใครเขี่ยก่อน
<laughs> คือเดิมพันไปเลยว่า2ทีมเนี้ยใครเขี่ยก่อนเอาตังค์ไปเลย
ใช่ง่ายๆเลยครับ <laughs> คุณจะสามารถรู้ผลภายในไม่เกิน3นาทีคือไอ้เฮียนั่นเดินลงสนามจับมือโยนเหรียญปุ๊บไอ้เฮียที่ชี้เอาบอลนั่นแหละครับความชิบหายหรือความรวยจะเกิดขึ้นเลยซึ่งทางคาซ่า98เนี่ยก็มีให้แทงเหมือนกัน
ครับ
มันจะอยู่ในโหมดที่เขียนว่า which team to kick off ซึ่งดูเผินๆเนี่ยมันเหมือนจะแบบเฮ้ย50 50ไม่ใช่นะครับคุณลองมาดูราคาดีๆยกตัวอย่างบอลซีเรียอาวันนี้ด้านซ้ายทีมที่เคลียร์ก่อนเนี่ยจะเป็นตัวแดงเถือกหมดเลย
ครับ
คือได้เยอะกว่า
น้ำดีกว่า
ส่วนด้านขวาเนี่ยเฮ้ยจะได้ไม่เต็มแทง1,000ได้900บ้าง910 920บ้างมันไม่50 50นะครับการเคลียร์บอลคุณอย่าคิดว่าดวงล้วนๆนะมันมีสถิติเคยบอกไว้กว่า 64.3% ทีมที่เป็นทีมเยือนจะได้เคลียร์ก่อน
สถิติมึงแม่นมากเลยนะ
จุด
.3
จะจุด32ด้วยแต่เกรงใจ
มันสูงกว่าเพราะอะไรครับ
เพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าทีมใหญ่เล่นในบ้านเจอกับทีมเล็กเนี่ยเขาจะเป็นการให้เกียรติกันเราเป็นเจ้าบ้านนะเรามีแฟนบอลนะคุณมาเตะกับเราเราเป็นพี่น้องกันเราทำอาชีพเดียวกันเป็นนักฟุตบอลเหมือนกันเราจะให้สิทธิ์เขาเคลียร์ก่อนเหมือนเป็นการให้เกียรติ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนไม่รังแกเด็กซึ่งจากสถิติเนี่ยถ้าผมมีเงิน 9,000 นะ ผมจะแทงไปเลยทีมเยือนเคลียร์ก่อนทุกคู่เลยคู่ละพันสถิติ 64.3% บอกไว้แล้วยังไงก็บวก
ได้มากได้น้อยก็คือได้
ก็ให้พูดตรงๆนะแม่งไม่ 100% นะถ้าเงินหาง่ายขนาดนั้นมันไม่ต้องทำงานแล้วไอ้เหี้ย <laughs>
นี่ก็เป็นอีกเทคนิคเล็กๆนะฮะเป็นอีกเทคนิคเล็กๆที่มาบอกกัน
ใช่ สำหรับคนชอบแบบว่าเหมือนแบบความท้าทายแบบรวดเร็วฉับไวเหมือนเล่นปั่นแปะอยู่หน้าห้องตัวเองอะไรประมาณนั้น
และนี่แหละฮะคือทั้งหมดของปั้นเกรียนให้เป็นเซียนในเรื่อง
สูตรแทงบอลแบบ Kick off